วันนี้ก็จะมาจับฉลากกันนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ก็ โอเค เรามาจับฉลากกันเลยนะคะ ก็มีผู้เล่น2คนนะคะ รวมเพื่อนอีก30คนนะคะ ก็เป็น32คนเรามาจับกันเลยนะคะ ก็จะเป็นรายชื่อผู้ร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ ก็จะมีพี่พันธุ์ พี่แตงโม
พี่ด
มุก เนี่ยหลายๆคนนะคะ ก็
พี่ใบ
เราจะจับไม่เหมือนใครนะ คือเราจะ หลับตาจับนะคะ
พี่มุก พี่ฟ้า
ขอโทษนะคะ กล้องตก <laughs> ก็มาจับกันเลย นะคะ ขอหลับตานะ หลับตานะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราให้น้องเราจับดีกว่านะคะ ว่าน้องชอบชื่อไหน
น้ำเนี่ย
อ๋อชอบน้ำค่ะ โอเค น้ำเป็นผู้ชนะนะคะ
ปลาก็ได้
เดี๋ยว
ไปก็ด
เราจะ
ี
จัดส่งไปให้ตอนเปิดเทอมแล้วกันนะ
ไปก็ได้
ตอนนี้ปิดเทอมอยู่เลย นะคะ เพื่อนเราเดี๋ยวเราส่งไปให้โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณที่ร่วมเล่นกิจกรรมกันนะคะ